สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะคะ วันนี้เราชวนเพื่อนมาด้วยนะคะหนึ่งคนนะคะ ก็คือ N N ขอเชิญค่ะ ออมนะคะออมที่ไปเที่ยววัดไตรมิตรด้วยกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ใช่วันนี้
วันนี้ออมก็หลงกลเรา จะไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์เป็นเพื่อนเรา ออมเคยกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ยัง
ยังไม่เคยกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ปกติเป็นคนกินข้าวแกงที่แบบ กับข้าวแค่สองอย่างแล้วก็พอแล้ว
ก็อิ่มแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อิ่มแล้วเพราะว่าชอบสองอย่างก็กินสองอย่างแต่วันนี้ไปเปิดประสบการณ์จะลอง่ดู
ใช แล้วคือบุฟเฟ่ที่เราจะไปกินวันนี้นะ ราคาแค่59 บาทเอง
อืม
แล้วกินเท่าไหร่ก็ได้59 บาท คือปกติอะข้าวแกงจานหนึ่งถูกๆก็40แล้วใช่ปะ
อืม อืมแล้วเราวินว่าวินจะกี่จาน
สามแต่ข้าวน้อยเราไม่เน้นข้าวเราเน้นกับคิดว่าน่าจะสาม
จะ สามจาน
ก็คือกินวันเนี้ยเช้าไม่กินก็คือเช้ากลางวันเย็นรวดเดียวเลย
โอ้โห
เพื่อความคุ้มเพราะว่าเป็นคนงก
เราแข่งกันป่ะล่ะ เราแข่งกันป่ะแบบว่าจะ
เธอเราไม่รู้ว่าเธอกินเยอะหรือกินน้อยปกติ
ช่าง อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเธอกินเยอะหรือกินน้อยปกติแบบแข่งกันแบบว่าชั่งน้ำหนักแล้วก็กินเอาไหม
เขาน่าจะไม่มีที่ให้ชั่งน้ำหนัก
อุ้ย นี่คือคิดจริงจัง
จริงจังร้านเขาอาจจะแบบอีกหน่อยแล้วแบบว่า แบนพวกเราไม่รับพวกเราอีกเลยเพราะว่าพวกเรากินเยอะเกินไป
อุ้ย อย่างน้อยก็ดีนะมีรูปแปะหน้าร้านว่าห้ามบุคคล
ห้ามเข้า
ห้ามเข้าปกติชอบกินอะไรในร้านข้าวแกง
ชอบกินแบบพวกแกงแกงแบบ ผักต้มๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกเนื้อผัดๆอะไรเงี้ย
ผัดแบบ
แบบแกงจืดก็ได้แกงส้มอะไรเงี้ยที่เป็นน้ำน้ำเออเออเอออะไรเงี้ย
ต้มต้ม อืม แล้วก็ผัดนะพวกผัดผัก
ใช่ผัด
ไก่ผัด
กะเพราเออเออเอออะไรอย่างนั้นอะ
สองอย่างไหมสามอย่างอ่ะเต็มที่
เออส่วนมากก็คือสองอย่างปกติจานหนึ่งก็อิ่มแล้ว
ใช่เนาะ น้ำกับไข่ดาวอะไรแบบนั้นประมาณนั้นเผ็ดกับไม่เผ็ด
เออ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 แล้วออมอ่ะ
แล้วก็ประมาณนั้นเหมือนกันคือสมมติว่าเป็นพวกแกงเขียวหวานแล้วก็ไข่ดาว
อืม อ๋อ
อะไรอย่างนี้เป็นแบบผักนะเป็นเปียกกับเราเน้นเป็นน้ำกับแห้งผัดผัดกับไข่ดาวกับไส้กรอกทอดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนไม่กินผักจริงๆแล้วบอกก่อน
เออ อ๋อ ว้าย
แล้วเรามาดู
แต่ชอบกินไข่ดาว
อ่ะไม่ใช่ผักไง
แต่เราอ่ะไม่กินไข่ดาวเพราะเรามีไข่ดาวแล้ว
จะ <laughs>
โอเคไป
ไปเลยค่ะ
นี่คือร้านข้าวแกงที่เราจะมากินวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านข้าวแกงคนเมือง รถจอดเต็มเลยนะดูดินี่เพิ่ง9 โมงกว่าเองนะ ฝั่งโน้นก็มีที่จอดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่ร้าน 59 บาท
เย
59 บาทก็คือรวมน้ำเปล่าด้วย
้ ใช่น้ำมันฟรี
แต่ว่าไม่รวมขนม แต่ว่าจานอ่ะ พอเราใช้ไปตักรอบหนึ่งแล้วเราต้องใช้จานเดิมตัก
อืม เหลือได้ไหมนิดนึง
ไม่ได้เหลือปรับคิดเงิน
อืม
กินตักกี่ครั้งก็ได้ แต่กินให้หมด ถ้ากินไม่หมดคิดเงิน
แล้วก็แต่ว่าข้อดีคือ เขามีถังขยะข้างๆโต๊ะให้เราสาม
เธอแอบทิ้งในถังเหรอ
ผักทิ้งผักทิ้งผักเราไม่กินผักทิ้งผักทิ้งพริก
อ๋อได้
อะไรเงี้ยเออแต่ว่าที่เหลือเรากินหมดนะเนื้อสัตว์เรากินเกลี้ยงอ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
โอเค
คนเต็มร้านเลย ถ้ามาช่วงใกล้เที่ยงเนี่ยน่าจะต้องรอคิวนะคะ พอได้โต๊ะแล้วก็เดินไปตักอาหารกันเลย กับข้าวเยอะมาก ที่ร้านนี้เขาจะมีคนตักให้นะคะ เราบอกเขาได้เลยว่าจะเอาอะไรเยอะน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะให้ออมตักก่อนนะ เราจะได้ทาน
ช้อนส้อมช้อนส้อมอยู่
ทานเรื่อยๆนะครับคุณลูกค้าตักมาแล้วรบกวนทานให้หมดนะครับสงสารพ่อครัวแม่
หยิบให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็คือ
ครัวนะครับคุณลูกค้าเขาจะนึกว่าเขาทำอาหารไม่อร่อยนะครับ
ข้าวเราก็ตักเองได้เลยเอาเยอะเอาน้อย
เท่านี้พอเท่านี้พอ
เราต้องทานให้หมดเพื่อให้กำลังใจพ่อครัวแม่ครัวนะครับคุณลูกค้า
รอคิวสักครู่ คนเยอะจริง ตรงนี้จะเป็นน้ำพริกแล้วก็ผัก
ไปจองโต๊ะนั่งก่อนนะครับคุณ
คือเรากินพริกกะปิ
พริกกะป
ลูกค้า
ิ
นิดเดียวพอเค็ม
พริกปลาทู
เข้ามาแล้วจองโต๊ะนั่งก่อนนะครับเวลาตักอาหารแล้วจะได้มีโต๊ะนั่งนะครับคุณลูกค้า
พริกมะขาม น้ำพริกหลายอย่างมากพริกประมาณ 10 อย่าง
นิดเดียวค่ะ
ก็เป็นหมี่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
มีกะทิ
หมี่กะทิ ก็ยำไข่เค็ม ใช่ไหม อุ๊ยมองไม่เห็นป้ายบัง แล้วก็เต้าหู้
อันนี้ค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ
เต้าหู้กับถั่วงอก
หนึ่งชิ้นพอเอาสองครึ่งอันเดียวค่ะครึ่งนาทีพอค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
นะกะหล่ำ
กับเต้าหู้ครับ
ผัดบวบ
แค่นั้นค่ะขอบคุณครับ
อะไรลงได้ไหมถาดใหญ่เนี่ยลงดิ
อันนี้คือคั่วกลิ้งค่ะคั่วกลิ้งไหมคะ
สวัสดีคุณลูกค้า
คั่วกลิ้งครึ่งเดียวค่ะ
จองโต๊ะนั่งก่อนเลยนะครับจองโต๊ะนั่งก่อนตักอาหารนะครับคุณลูกค้า
นี่คือเขาตักให้นะ เราต้องบอกเขาว่าเอาอันไหน แล้วก็เอาเยอะเอาน้อยแค่ไหน
เฮ้ยเธอว่าเรา
วันนี้จะกินกี่จานคะ
จานเดียวแต่ว่าเราจะดูว่าเราได้10 อย่างปะ
แล้วเอา10อย่างในจานเดียวเลยเหรอ
เต้าหู้มีค่ะ
อันนี้ผัดมะเขือยาวเพิ่งมา
ถุงหนึ่ง จ้ะ
ก็อะไรกระเพาะปลา
ปลาทูสอง
นี่นะทานอ่ะเขาแบบ
อันนี้ข้าวผัดเธอตักข้าวสวยมาแล้ว
ตักเต้าหู้หนึ่ง
ใช
อย่าลืมนะครับคุณ
่
เธอรอบสองแล้วกันแล้วก็อันนั้นก็ผัด
ลูกค้าทานข้าวอิ่มแล้วนะครับรู้สึกอยาก
เต้าหู้หนึ่งแล้ว
ฟักทอง
กินของหวานนะครับ
อะไรอีกแม่ดูก่อนนะคะ
แล้วอยากกินหนังหมู
ผักกาด
เรามี
ด้วย
ดอง
ดูก่อนเลย
รสช่องวัดเจนะครับ
ขอหนังหมูหน่อย
มีหมี่ซั่วด้วย
รสเทียมแท้นะครับเราไปทำถึงหน้า
ได้จ้า
เดี๋ยวรอ
วัดเลย
ไม่เอาน้ำ
ก่อนนะคะ
นะครับ
ไม่เอาน้ำโอ
เพราะว่าคนเยอะ
รับประกันความอร่อยนะ
เคขอบคุณค่ะ
อะไรจ๊ะ
ครับเรามีเฉาก๊วยชากังลาวนะครับ
อันนี้ออมก็ได้4 อย่างแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
บางท่านไม่รู้จักเฉาก๊วยชากังลาวแนะนำให้ลองชิมนะครับตัวเฉาก๊วย
มีหมี่ซั่วด้วย แล้วก็ผัดผัก
คือปัญหาคือเราอะกลัวว่าถ้าเรามารอบสองจะอิ่มแล้วเราไม่
ตัวเฉาก๊วยจะเหนียวนุ่มๆหนุบๆนะครับไม่เหมือนเฉาก๊วย
ผัดวุ้น
ได้กิน
ปกตินะครับ
เส้น
จ้า
ทานอร่อยนะครับ
อันนี้ปลาตัวใหญ่มากไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะ
วันนี้ signature ของเรานะครับเป็นปลาทูฉู่ฉี่นะครับ
ไข่พะโล้
ไซส์จัมโบ้จากตลาดนะครับ
ผัดซีอิ๊ว
กากหมูผัดพริกแกง
คุณลูกค้า
ผัดหมี่
จ้า
เรามีใส่จานแยกให้นะครับเราขายเป็นตัวนะ
อันนี้แกงอะไรอ่ะแกงเลียง
แกงกากหมู
ครับตัวละ 40 บาทนะครับทานไม่หมด
แกงไตปลาผงจ้าไตปลา
เรามีการส่งกลับบ้านให้นะครับตอนนี้เหลือเพียง 6ตัวเท่านั้นเองนะครับ
อุ้ยกับข้าวเยอะมากนะ เราไปถึงตรงนู้นเลย
ท่านไหนต้องการสั่งยกมือ
อะไร
ไม่ให้
บอกได้นะครับ
เพิ่ม
ดูต่อ
คุณลูกค้าปลาทูฉู่ฉี่นะครับ
ผัด
ขอต้มข่าไก่
ไม่แพงนะ
กะเพรา
ราดตรงข้าวค่ะ
ครับตัวจัมโบ้เลยนะครับจากตลาดนะครับคุณลูกค้า
มีแกงขี้เหล็กว่าบางอย่างก็ไม่แน่ใจว่าอะไร
พอแล้วค่ะ
รับประทานอร่อยนะครับ
ผัดลูกชิ้น
ตรงกลางของค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หน่อยจ้า ลูกชิ้นปลากายค่ะ
ชากาแฟน้ำผลไม้เราก็มีนะครับคุณ
เราไปหาของ
ยาวมาก
ลูกค้า
เปรี้ยวๆดีกว่า
น้ำลำไยจากสวน
โอเค อะไรอะของบูดใช่
ยำ
จันทบุรีเลยนะครับ
ไหม
ตึง
เรามีเพื่อนอยู่จันทบุรีนะครับอยู่อำเภอสอยดาวนะครับที่นั่นมีลำไยนะครับ
โดนบล็อกตลอดเลย
คนเยอะคนเยอะ
เนื้อ เยอะๆมีลูกโตๆเลยนะครับ
อันนี้ยำไก่แซ่บค่ะ
รสชาติเสีย
ยำไก่
ยำมาม่ายำไก่แซ่
หมูด้วยนะครับ
จะเห็นว่าเรายังไม่
บผัดกะเพรา
โต๊ะสองนะ
โต๊ะ 24 ครับ
ผัดไส้กรอกมองอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นชัด
โต๊ะสอง จ้าจ้า
เอายำ
คุณลูกค้าสวัสดีคุณลูกค้าครับดูโต๊ะแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
รับได้ดีไหมมีค่ะมัสมั่นหมูหนึ่งจ้าขอบคุณค่ะโต๊ะสองนะคะ
พอค่ะ แล้วก็ขอเอาเส้นๆนะเอาแต่เส้นๆนะคะ
จ้า อันนี้เนาะอันนี้เนาะ แป๊บนึงนะคะพี่
จ้า
นี่ยำไก่แซ่บแล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูยอ
อย่าแบบเป็นแบบเส้นแบบเส้นแก้วเอาแต่เส้นๆ
อ๋อเออเส้นแก้ว
เอาแต่ไม่เอาได้โอเค
แล้วเธอไม่เอาหมูยอเหรอ
ไม่พอค่ะเดี๋ยวค่อยมาหมูยอใหม่กิน
อ๋อ
เครื่องมันไหมพี่
จบ
<laughs> แล้วตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้
พี่คะสวมเม็ดด้วยนะ
อ๋อโอเค
สวมเม็ดด้วยนะคะ
โทษค่ะ แล้วก็ขนมจีน โอเคไปนั่ง
เราต้องตักน้ำเองด้วยนะ
คุณลูกค้านะครับขณะตักอาหารนะครับเราขอความร่วมมือนะครับสวมแมสให้เราด้วยนะครับคุณลูกค้าครอบครัวแม่
น้ำอยู่ตรงไหนคะ เดี๋ยวเดินไปใหม่แล้วกันนะตรงนี้ เยอะมาก ของเราก็มีข้าวผัดแล้วก็กากหม
เมนูละ 30 บาททุกเมนูนะครับคุณลูกค้า
ู แล้วก็แกงส้มแล้วก็ ผัดถั่วถั่วผัดพริกแกงแล้วก็ผัดมะเขือยาว อันนี้คือเซตที่หนึ่ง รอบสองก็มีลาบแล้วก็ กากหมูชอบกากหมูมากเลยอร่อยแล้วก็ยำเส้นแก้วแล้วก็ยำ เส้นเฮ้ยยำมาม่าแต่ว่าแบบมันปนกันมาก็เลยดูไม่สวยไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ
เนสกาแฟปั่น1 แก้วนะครับโต๊ะ 27ครับ ว่างอยู่นะครับจองโต๊ะนั่งก่อนนะครับ
คุณออมรอบสองก็คือเริ่มเบานะคะมีไส้กรอกไข่ลูกเขยเหรอ
เด็กผักไม่กิน ใช่
ผัดวุ้นเส้นยำกุนเชียง
หรือว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะ
เตี๋ยวคั่วไก่
อืม
สวัสดีลูกค้าที่มาใหม่มาหาผมเลยนะครับ
อันนี้ ออมแบบ เสร็จแล้วกินขนมหวานขนมถ้วยเท่าไหร่นะถ้วยละ5 บาทใช่ไหม
คู่ละ10 บาท
คู่ละ10 บาทแล้วก็มีของหวานอย่างอื่นอีกมีลอดช่องมี
เฉาก๊วยค่ะกังลาว
เฉาก๊วย แต่ว่าไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะของหวาน เป็นยังไงบ้าง
อิ่มมาก
อิ่มมากกินไป2 จานเอง
แต่สองจานแบบกับเน้นๆนะข้าวนิดเดียว
แล้วก็หนมถ้วย
ผมถ้วย
แล้วก็ออมกินน้ำลำไยด้วย
ทุกอย่างอุดหนุนเขาทุกอย่างที่อยู่ในร้าน
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ทานข้าวแล้วอยากทานของหวาน
แล้ว กินไปกี่จาน
2 จานแต่ว่าจานที่ 2เยอะกว่า
นะครับ ตอนนี้เข้ามาเรียน
แต่จานแรกเราว่าเรากินเยอะกว่าจานแรก
ชอบหมูชาไทยลาวนะครับ
เอาเป็นว่ากินพอๆกัน
บัวชาบัวเหนียวลูก
แล้วชอบอันไหนสุด
ชอบกากหมูเหมือนผัดพริก
ชิ้นนะครับ
พริกขิง
พริกขิงพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยของออม
เราชอบต้มข่า
ต้มข่าไก่
ใช่มันจะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยติดกระดูกอ่ะแล้วก็มีเลือดด้วย
อ๋อ
แล้วก็กินแบบราดข้าวอะไรเงี้ยอร่อยแต่กินจานเดียว
โอเค แต่ตอนนี้คืออิ่มมาก
แต่กินขนมหวานแถวนี้มีขนมหวานปะขนมหวานอื่นมีปะ
ไอติม20 บาท
หืมจริงเหรอไอติมบุฟเฟ่ต์เหรอ
ใช่
ไปเพื่อนอ๋อ
บุฟเฟ่เครื่องคือตักเครื่องเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไอติม
อาจจะ30
ไม่เราว่า20แหละแต่ว่าไอติมอ่ะให้สมมติ2 ลูกอย่างเงี้ยแต่เครื่องเราตักเยอะเท่าไหร่ก็ได้ถูกป่ะเราจะกินปะล่ะ
ไปดูปะล่ะ ไปอ่านป้ายใกล้ๆ
ถ้าอยากกินเราไปดู
ไปอ่านป้ายใกล้ๆ
20 บาทจะเป็นโคนนะคะ ถ้าเป็นถ้วยก็30 40 50อันนี้คือ30 บาท
30 ใช
step เราชอบ
่
อ่ะ
ในถ้ากินไอติมไผ่ทองนะเราต้องกิน สับปะรด
นี่นี่นี่ อีรส
อันนี้อะค่ะเดี๋ยวเอาฟักทองด้วย
ฟักทอง
ฟักทองแล้วก็ลูกชีสแล้วก็ข้าวเหนียวถ้าเกิด step ไผ่ทอง
นี่คือไอติมของคุณออมนะครับ ก็แสงนี้ไม่สวยเลยเธออย่าโกรธเรานะ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนหนึ่ง ให้วินหนึ่งถ้วย อ่ะให้วิน
เรากินไอติมเพื่อนนะหยดละ
คำเดียวไปเลยหมด เป็นไง
โอเค อร่อย อิ่มแล้วกลับบ้านนอนจ้า
สวัสดีลูกค้าที่มาใหม่นะครับ ลูกค้าครับ สวัสดีนะครับขณะตักอาหารส่งแมสให้เราด้วยนะครับ ตักข้าวเองด้านซ้ายมือนะครับ กับข้าวให้น้องทางร้านราดให้นะครับ ไม่อิ่มเพิ่มเติมเป็นจานเดิมได้เรื่อยๆเลยนะครับ อิ่มแล้วเรียกเก็บตังค์ที่โต๊ะได้เลยนะครับ ร้านเราเป็นข้าวแกงคนเมืองนะครับ เปิด7 โมงเช้านะครับ ปิดบ่าย 2นะครับคุณลูกค้า พรุ่งนี้ก็เปิดปกตินะครับ ร้านเราหยุดวันที่ 16 กับวันที่ 1นะครับคุณลูกค้า ขอบคุณมากครับ